สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิก คนล่าเห็ด UK กะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเก็บเห็ดหูหนู เริ่มออกเริ่มตึงเริ่มใหญ่แล้วค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันกับยายแอ๋วหัวเถิกเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าดอกพี่น้องมาแถวหน้าบ้านแถวหน้าหมู่บ้านอีกคือเก่านั่นล่ะจ้าแล้วเบิ่งจนสิเปื่อยแล้วเกิดแต่ยามใดเนี่ย เกิดแต่ยามใดเนาะพุ่นน่ะจ้ะถนนหนทางเพิ่นก็สิมาเกิดอยู่ในป่ารกๆจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่ายายแอ๋วก็เก็บเอาอยู่เทิงงาไม้สูงๆเด้อเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นจ้ะ กำลังตึง เก็บเก็บเก็บมีเห็ดหยังก็เก็บเบิดละมักหลายเห็ดนี่ ขึ้นชื่อว่าเห็ดนี่มักหลายค่ะแม่ยายแอ๋วนี่เบิ่งนะจ้ะพี่น้องหูช้างเด้อเนี่ย ข่อยสิเอิ้นเพิ่นว่าหูช้างเด้อค่ะนี่เพิ่นดอกใหญ่หลายนี่ ถ้าดอกจังซี่เนี่ย <laughs> หูช้างก็หูช้างเด้อค่ะ <laughs> หูหนูหูช้าง <laughs> ใหญ่หลายก็เอิ้นหูช้างนี่ล่ะโลดอะ นี่จ้ะพี่น้องอันนี้เพิ่นเกิดแต่ปีกายนี่เด้อเนี่ย เพิ่นเน่าแล้วเด้นี่จ้ะแบบเนี้ยเพิ่นแห้งแล้วเน่าแล้ว เอาไปแช่ก็กินบ่ได้แล้วเพราะว่าเพิ่นเน่า โอ๊ยอันนั้นไว้หั่นซะก่อนซะบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกมาพ้อแนวข่อยมักค่ะข่อยมาพักโอ้ยมาพักจ้ะมาพ้อมาพ้อแนวข่อยมักแล้วพี่น้องนี่เห็ดอีโนกิหรือว่าเห็ดเข็มทองนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ข่อยสิดึงเอาเพิ่นโลดล่ะ อ้ามาดอกใหญ่แท้ค่ะซะเบิ่งดู ป๊าดของมักนี่แอ๋วหัวเถิกเด้อค่ะนี่ อีโนกิหรือว่า Velvet Shank เห็ดเข็มทองนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ยายแอ๋วมักมักเด้อค่ะ เก็บแบบนี้ล่ะ บ่ถนัดมือหนึ่งถือกล้องค่ะ โอ้ยนั่งยิงยอก็ปวดขา พอดีต้นไม้ต้นนี้เพิ่นล้มพาดคลองน้ำ โชคดีที่น้ำบ่ทันได้ท่วม ยายแอ๋วก็เลยได้เก็บค่ะ ปีกายนี้มาบ่แม่นปีกายหว่างต้นต้นปีมาเห็นเพิ่นน้ำท่วมเพิ่นเบิดแล้ว นี่ค่ะพี่น้องจ๋าของแซ่บยายแอ๋ว นี่จ้ะพี่น้อง หม้องนี้ยายแอ๋วเคยมาถ่ายลงคลิปตั้งแต่ต้นต้นปีเพิ่นเด้นี่ มันเป็นอัน อันเขาเอิ้น park เนาะจ้ะ เป็นสนามมันสาธารณะหม้องหั้นก็ เป็นอันโรงเรียนจ้ะข้ามรั้วไปนะสนามฟุตบอลโรงเรียนสนามฟุตบอลสนามรักบี้เขาจ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วบ่ทันได้เข้าป่าดอกบ่ทันได้ไอ้ไอ้ เว้าถึงนั่นก็ อันว่าย้านก็ย้าน ว่าบ่ย้านก็บ่ย้าน <laughs> หลังจากที่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่ว่าก็สิเข้าอยู่แต่ป่าคนละหม่องแต่หม่องที่ไปพ้อที่มันเกิดขึ้นกับยายแอ๋วยายแอ๋วบ่เข้าผู้เดียวดอกถ้าไปก็สิเอาคุณสามีไปนำจ้ะหม้องหั้นน่ะ ถ้ากลับไปเบิ่งเห็ดอีกว่าถ้าบ่กลับก็แล้วไป แล้วเบิ่งพี่น้องยายแอ๋วมาหาเบิ่งเห็ดนางรมเด้อนี่บ่รู้ว่าสิมีบ่ เบิ่งต้นไม้มันเป็นแบบนี้ทรงทรงเป็นตามีเห็ดนางรมเกิดอยู่เด้อพี่น้องจักสิมีบ่มีเด้อจ้านี่ เพิ่นก็มักอยู่นำหม้องรั้วหม้องหนามรกๆนี่ล่ะค่ะนี่ ยายแอ๋วสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้านี่พี่น้องนี่ บรรยากาศตอนนี้ก็ได้จ้าก็บ่หนาวปานใดเด้อค่ะนี่อากาศอุ่นอยู่ พุ่นน่ะจังเด็กน้อยเตะฟุตบอลเล่นรักบี้ก็ว่าไปจ้าอยู่สนามอยู่โรงเรียน นี่ล่ะค่ะ อันนี้คือสวนสาธารณะ หน้าหมู่บ้านที่ยายแอ๋วอยู่ค่ะพี่น้อง ย่างต่อกันเด้อค่ะเบิ่งอันนี้จ้ะพี่น้องอันนี้รุ่นเก่าตั้งแต่ปีกายนี่เด้อเนี่ยจ้ะเพิ่นเปื่อยเบิดแล้ว อันนี้รุ่นใหม่กำลังขึ้นมาอีกค่ะนี่หูหนูเนี่ย เก็บออกกันเด้อค่ะ ว่ามันหนาแท้ หูหนูหูช้างแล้วค่ะเนี่ยยายแอ๋วเอิ้นน่ะถ้าเป็นแบบนี้ใหญ่ใหญ่เพิ่นใหญ่แหม เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แล้วเบิ่ง เป็นพวงอยู่เด้อค่ะนี่เพิ่นน่ะ อันนี้รุ่นใหม่กำลังขึ้นอีกจ้ะพี่น้องเนี่ยกำลังจอขึ้นมาอีก พี่น้องเราเห็นนำยายแอ๋วหัวเถิกว่าจ้าแล้วเบิ่ง เพิ่นน้อยอยู่จ้ะ ยายแอ๋วก็สิบ่ทันได้เก็บเพิ่นดอกกลุ่มนี้ นี่จ้าแล้วเบิ่งน้อยๆนึงให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ซะก่อน ตอนนี้เพิ่นเป็นหูหนูอยู่ให้เพิ่นเป็นหูช้างยายแอ๋วจังค่อยสิมาเก็บเด้อจ้า งามบ่พี่น้อง เบิ่งนะจ้างามหลายค่ะ โอ้ยจังไหนยายแอ๋วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ ที่พากันมาติดตามมารับเบิ่งรับชม คลิปซอยแม่ยายแอ๋วหัวเถิกก็ได้จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ยายแอ๋วสิบ่ทันได้เก็บดอกค่ะให้เพิ่นใหญ่โตซะสิเบิ่งนวลนี่ เอานั่นไว้หั่นซะก่อนเนาะจ้าพี่น้องจังสิกลับมาอีกจ้า อันนี้รุ่นแต่ปีกายนี่มั้งนี่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะ โอ้ยเอาได้อยู่ค่ะอันนี้เอาได้อยู่ถ้าเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวเบิ่ง ถ้าไปเบิ่งอยู่บ้านก่อน ถ้า บางอันเพิ่นเกิดโดนหลายเพิ่นก็เปื่อยจ้า โอ้ยอันนี้เป็นจังไดน้อ เอ้อเอาไปก่อนได้ได้ได้ดึงเพิ่นแล้วก็เอาไว้ก่อนล่ะค่ะ เอารุ่นใหม่อยู่สูงๆเพิ่นพี่น้อง ซุ้มรุ่นใหม่เพิ่นกำลังเกิดขึ้นมาอีกกำลังใหญ่ ยายแอ๋วมาพ้อแนวยายแอ๋วมักอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเข็มทองค่ะเห็ดเข็มทองเห็ดอีโนกิล่ะจ้าพี่น้อง ว้าเป็นกออยู่ดึงออกมาเบิดแล้วล่ะ เออเอาคือเก่าเด้อค่ะแบบนี้เอาจังได๋ยายแอ๋วก็เอาคือเก่าข่อยข่อยมักค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาเก็บหูช้าง กันต่อเลยจ้านั่นเปื่อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า โอ๊ย ต้องอ้อมไปทางใต้เพิ่น นี่จ้ะพี่น้องหูช้าง อืมพี่น้องระเบิงระเบิงดูค่ะนี่ หลายคักหลายเนี่ย อันนั้นก็แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ติดขี้ดินข่อยบ่เก็บเด้อจ้า เพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นสิเกิดอยู่ป่าหกหกป่าละเมาะหกหก ข่อยสิเก็บเอาเฉพาะที่เพิ่นอยู่สูงๆ เบิดละมั้งนี่ค่ะจังสิกลับมาเบิ่งอีก นี่จ้ะก็ได้หลายเติบ เบิ่งอันนี้น้ำยายแอ๋วจ้ะพี่น้องไปเบิ่งนะคะ งามบ่งามบ่หลายเพิ่นหลายวะนี่ขอนนี่ ปาด ยังมางามแท้นี่ งามก็เก็บเอาแล้วบาดนี้ แต่ว่าอันนั้นอยู่ใต้อยู่ติดขี้ดินโพดข่อยบ่เก็บดอกพี่น้องซุมื้อนั้นน่ะ สิเก็บเอาที่เพิ่นบ่ได้อยู่ติดขี้ดินเด้อค่ะ โอ๊ย นี่จ้ะเก็บเพิ่นมาวางไว้ <laughs> เก็บเพิ่นขึ้นมาวางไว้อยู่เทิงนี้ หน่อยอยู่บ่เอาดอก นั่นเปื่อยแล้วค่ะ โอ้เหี่ย เอาเหี่ยกับน้ำเก็บเอาคือเก่า โอ้ยยังค่อยน้ำเก็บเพิ่นนี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะพี่น้องก่อนที่ยายแอ๋วสิขอลาพ่อแม่พี่น้องก่อนที่สิเมียบ้านนะคะ <laughs> ก็มาเบิ่งแวะมาเบิ่งหัวหัวมาเบิ่งต้นหูหนูอยู่ในหัวนี่ก่อนค่ะนี่แล้วเบิ่งดูจ้ะนี่ เพิ่นก็มีอยู่ เอาได้อยู่มั้งนี่เอานี่อันนี้เอาได้อยู่จ้ะนี่อันนี้รุ่นเก่า <laughs> แต่อันนี้จะเบิ่งดู โอ้บ่เอาเพิ่นดอกเปื่อยแล้วเอาดอกเดียวเท่านี้ล่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องเพิ่นเหลือตั้งแต่ซุ้มรุ่นเก่าๆนี่ ก็ยายแอ๋วก็สิได้ถารุ่นใหม่เพิ่นเกิดพุ่นละเด้อค่ะอยู่ข้างหนทางนั่นเนี่ยพี่น้องอยู่หัว นี่จ้ะนี่ล่ะโอ้โอ้หัวหัวข่อย นี่เด้อจ้ะนี่อันนี้คือหัวเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง คือหัว บัดนี้ยายแอ๋วก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อจ้าก็สิเมียบ้านละค่ะบัดนี้ก็ได้ นี่เด้อค่ะ ทางเขาหมู่บ้าน <laughs> <laughs> อยู่ทางของหมู่บ้านอีกทางหนึ่งจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจให้ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมาพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีสุขโชคดี สุขภาพดีแข็งแรงตลอดไปสุผู้สุคนเด้อจ้าจังพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปใหม่คลิปหน้าจ้าโชคดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ